จังหวัดนครปฐมจัดกิจกรรม ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย สำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐมร่วมกับบริษัทโตโยต้านครปฐมจำกัด จัดกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย เพื่อเป็นการจูงใจประชาชนให้บำรุงรักษารถ และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถ เมื่อครบระยะโดยศูนย์บริการและจำหน่ายรถยนต์โตโยต้านครปฐมให้บริการเช็คสภาพรถยนต์ฟรี 33 รายการ วันที่ 23 ธันวาคม 2568 ที่ศูนย์บริการและจำหน่ายรถยนต์โตโยต้านครปฐม นางสาวอโรชา นันทมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานเปิดกิจกรรม ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย โดยนายไตรสิทธิ์ ธัญญาพรสมบัติ ขนส่งจังหวัดนครปฐมกล่าวว่า สำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐมร่วมกับบริษัทโตโยต้านครปฐมจำกัด จัดกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย เพื่อเป็นการจูงใจประชาชนให้บำรุงรักษารถยนต์ และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยนต์ เมื่อครบระยะโดยศูนย์บริการ และจำหน่ายรถยนต์โตโยต้านครปฐมจะให้บริการเช็คสภาพรถยนต์ฟรี 33 รายการโดยไม่คิดค่าบริการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและให้ส่วนลด กรณีต้องเปลี่ยนถ่ายอะไหล่ 15% ทั้งนี้จากสถานการณ์ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญระดับประเทศก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของบุคคลทั่วไป มีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง จากรถยนต์ดีเซล ประกอบกับเป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ที่ประชาชนมีการเดินทางจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อลดการเกิดมลพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ที่ไม่ได้รับการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ ตรวจความพร้อมของรถก่อนเดินทางในช่วงเทศกาลเพื่อความปลอดภัย ขอขอบคุณสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมข่าวภาพ ภูวนัทแสงงาม PP News Thailand รายงาน